King The Land ตอนที่ 19 ปัก อ้ายไอคนโรคจิตไร้มารยาทคนอย่างนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย ประตูกำลังเปิดฮึบสะดุ้งเอ้ย ทำไมยังไม่ลงไปอีก แล้วก็ไม่สนใจแม้แต่ปลายเล็บไม่ใช่ขี้เล็บฮะ พูดอย่างนั้นถึงจะถูกมากกว่า ฉันบอกให้เป็นกรณีพิเศษเลย เวลาไปที่ไหนจะได้ไม่โดนคนอื่นดูถูก ในฐานะพนักงานของโรงแรมคิงก็ไปหาความรู้ให้มากกว่านี้นะ ประตูกำลังปิด ฮะ ฮะ คำพูดนั้น ฉันควรพูดมากกว่านะ ถ้าได้เจอกันอีก นายได้ตายด้วยน้ำมือฉันแน่ ถ้าอย่างนั้นขอจบพิธีเข้ารับตำแหน่ง ของท่านผอ.กูวอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอเชิญพนักงานดีเด่นของโรงแรมคิง พนักงานชอนซารังขึ้นมามอบช่อดอกไม้เพื่อต้อนรับค่ะ พัง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ แปะแปะว้าว ฮึก เจอกันอีกแล้วนะสยะ ยินดีต้อนรับค่ะ ท่านผอ.กลับไปเถอะค่ะ คุณกูวอน ไม่ได้ค่ะ ไม่รับ ช่วยรับผมไว้เถอะนะครับ มีงานทำอยู่แล้ว จะทำงานพิเศษวันสุดสัปดาห์ได้หรอคะ วันสุดสัปดาห์ผมจะว่างครับ อึ้งพอๆกับตอนนั้นเลยแฮะ และนี่คือ ยุคที่ทุกคนทำสองงานต้องขยันสิครับ ประธานโรงแรมคิงจะทำสองงานไปทำไมคะ แค่นี้ก็ยุ่งอยู่แล้ว ถ่ายเอกสารสำเนามาด้วยตั้งสองฉบับ เพราะอย่างนั้นก็ยิ่งต้องทำครับ ได้ยินมาว่าเถ้าแก่เนี้ยของที่นี่เคยเป็นพนักงานดีเด่นของโรงแรมมาก่อนด้วยนี่ครับ จริงจัง ผมจะมาเรียนรู้วิชาครับ รับผมเข้าทำงานด้วยเถอะนะ ถ้าอย่างนั้นลองยิ้มดูสิคะ ยิ้มบิดเบี้ยว ไม่ผ่าน ขาดความจริงใจนะคะ ผมจะทำใหม่ครับ ยิ้ม แย้มฮึบเฮือก อ้ากรี๊ดเจิดจ้ามากเลย เริ่มทำงานสัปดาห์หน้าได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ เถ้าแก่เนี้ย ผมจะตั้งใจทำงานครับ เฮ้ย ยิ้มอย่างนั้นได้ มันขี้โกงชัดๆเลย ชอนซารัง ตั้งสติหน่อยสิ อย่าหลงเสน่ห์ ต้องตั้งใจทำงาน และต้องทำให้ดีที่สุดด้วยค่ะ มั่นใจหรือเปล่าคะ ครับ มั่นใจครับ สอบสัมภาษณ์เสร็จแล้วค่ะ เชิญกลับไปได้แล้ว เฮ้ย ไม่ครับ ผมจะเริ่มงานตอนนี้ครับ เก็บกวาดสิ่งนี้ได้เลยไหมครับเร็วจัง ปล่อยไว้เถอะค่ะ พอได้แล้ว ให้ฉันทำเถอะ ฮึบ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้นะ หัวเราะอะไร เปล่า แค่ตอนแรก พี่ไม่ได้มีภาพลักษณ์อย่างนี้นี่นา ทำได้แค่หัวเราะ ตอนแรกฉันเป็นยังไง ถามเพราะไม่รู้จริงๆหรอ ซารังพวกเรามาแล้ว ว้าว ดูดีมากเลย ตกแต่งได้สวยเลย พวกเธอเก่งจริงๆนะ จองคิวแรกได้ด้วย การแข่งขันสูงมากเลยนะ พอเห็นชื่อคนจองก็ตกใจมากเลย พวกเราก็ต้องเป็นคิวแรกสิ โรงแรมของชอนซารังสาขาหนึ่งเลยนะ ทุกคนกดจนเมาส์แทบพัง ว้าว คุณมาทั้งเงินเก็บ เงินชดเชยลาออก และจิตวิญญาณเลยสินะ ตกแต่งแบบบ้านโบราณมาไม่ง่ายเลย ทั้งสะอาดและน่ารักเหมือนเธอเลย อบอุ่น ว่าแต่ทำไมคนนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ แถมยังติดป้ายชื่อด้วยอะคือว่าถ้าจะให้เราก็ยาวเลย เขาบอกว่าจะมาทำงานพิเศษวันสุดสัปดาห์ ฮะ เจ้าของโรงแรมคิงเนี่ยนะ กลายเป็นเด็กลากกระเป๋าโดยไม่รู้ตัว ใช้งานพิเศษเป็นข้ออ้างตามซารังมานะสิฮิกิฉันได้ออกมาทำตามความฝันของตัวเอง แต่กลับทำให้พี่วอนลำบากไปด้วยเลย ทำไมคิดอย่างนั้นล่ะ เขาก็คงอยากอยู่กับเธอแหละ หลังจากขึ้นไปที่ King The Land ก็ได้เห็นจุดสูงสุดของโรงแรม King และได้รู้ว่าโรงแรมที่ฉันวาดฝันไว้ไม่ได้อยู่ที่นี่ สิ่งที่ฉันต้องการคือการสร้างความทรงจำที่แสนสุข และลืมไม่ลงให้แก่ผู้คนมากมาย ก็เลยสร้างที่แห่งนี้ขึ้นมาตามความปรารถนานั้น เอาล่ะ เข้ามาสิคะคุณลูกค้า ยินดีต้อนรับสู่โรงแรมอมอค่ะ